สวัสดีจ้า มื้อนี้เฮาจะมาดองพุทราเนาะจ้ะ วัตถุก็บ่มีหยังหลายเนาะ ก็จะมีเกลือ น้ำตาล แล้วก็พุทรา น้ำเปล่าเนาะจ้ะเนาะ อยากกินพุทราดอง หรือบักทันดองนี่จ้ะ อยากกินก็เลยลองเฮ็ดเบิ่งเนาะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดเลยจ้ะว่า มันจะเป็นพุทราดองให้บ่ ไปเบิ่งกันเลยจ้า ใส่น้ำเปล่าจ้ะ แตนเฮ็ดบ่หลาย เฮ็ดน้อยๆ หนึ่งเนาะ ใส่น้ำตาลจ้า แล้วแตนจะเอาไปตั้งไฟจ้ะ ใส่เกลือ เดี๋ยวจะเอาไปตั้งไฟจ้ะ จะได้น้ำตาลกับเกลือจะได้ละลายเนาะ คนให้เกลือกับน้ำตาลละลายเลยจ้ะ พอเกลือกับน้ำตาลละลายดีแล้ว เราก็จะปล่อยให้เย็นก่อนเนาะจ้ะ แล้วจั่งเราจะมาดองกันเนาะ เอาบักทันใส่โหลเลยจ้ะ แตนบ่ได้เฮ็ดหลายเนาะ เฮ็ดอยู่โหลหนึ่ง อยากกินทันดอง เลยลองเฮ็ดเบิ่งจ้ะ อันนี้น้ำเกลือมันก็อุ่นแล้วจ้ะ เย็นแล้ว บ่ถึงกับอุ่นดอก เย็นเลยแหละ ก็ใส่ให้เต็มโหลเลยจ้า ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ปิดฝาเลยจ้า ก็จะเก็บไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะจ้ะ เก็บไว้อาทิตย์หนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งกันเนาะจ้ะ นี่จ้าบักทันดองที่เฮาดองไว้เนาะ อันนี้อยู่ 4 มื้อจ้ะ ประมาณ 4 มื้อ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ ก็โอเคอยู่ อันนี้คือบักทันแช่บ๊วยเนาะจ้ะ แตนเฮ็ดสองอย่าง ทันแช่บ๊วย กับทันดองเนาะจ้ะ แตนซิมเบิ่งแล้วรสชาติก็โอเคเลยจ้ะ สีสันน่ากินอยู่จ้า